กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าวเด่นวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่นะครับ ถ้าเกิดนับกันเวลาจริงๆเนี่ยก็เหลืออีกแค่ไม่ถึง
ครับ
3 อาทิตย์
ครับผม
นะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับทางกรมการค้าภายในนะครับ จึงได้มีการหารือกับผู้ประกอบการนะครับ คุมเข้มการจำหน่ายกระเช้าปีใหม่ครับนำโดยนางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักนะครับ อธิบดีกรมการค้าภายในนะครับ เผยภายหลังการประชุมร่วมกับผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้านะครับ เรื่องกระเช้าของขวัญปีใหม่นะครับ ว่าขณะนี้ได้มีการเชิญผู้ประกอบการนะครับ ห้างสรรพสินค้านั้น สมาคมผู้ค้าปลีกไทยนะครับ มาหารือร่วมกันนะครับ ถึงการกำหนดคุณภาพของสินค้านะครับ ในกระเช้าของของขวัญปีใหม่นะครับ โดยกระเช้าจะต้องมีการชี้แจงราคานะครับ อายุของสินค้าขนาดของสินค้านะครับ รวมไปถึงรายละเอียดของรายการสินค้าในกระเช้านะครับ และอุปกรณ์ตกแต่งกระเช้าให้ชัดเจนนะครับ ราคาสินค้าในกระเช้านะครับ ห้ามสูงกว่าราคาสินค้าที่วางอยู่ในชั้นสินค้าด้วยนะครับ และต้องเน้นด้วยตัวอักษรที่ชี้แจงรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ให้อยู่ในขนาดที่ไม่ต่ำกว่า 16 ของขนาดตัวอักษรครับ
จะให้แจ้งรายละเอียดไปให้ชัดเจนเลยนะคะว่าในกระเช้าที่ท่านใส่มานั้นเนี่ยสินค้าอะไรบ้าง รวมค่ากระเช้าเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ของกระเช้า ถ้ามีโบมีวัสดุเท่าไหร่ใส่ไป ค่าบริการในการจัดกระเช้าถ้ามีส่วนใหญ่แล้วห้างก็จะมีไหมคะมีค่าบริการในการจัดกระเช้า ถ้ามีห้างไหนมีก็จะเขียนไว้ว่าคิดค่าบริการในการจัดทำพลาสติกผูกโบเท่าไหร่อย่างไร แจ้งไว้ในรายละเอียดทั้งหมด ถ้าหากว่าไม่พอใจก็ค่อยๆเลือกซื้อกันนะคะ แต่ว่าตัวกระเช้าเนี่ยมาตรฐานมันแตกต่างกัน วัสดุที่ใช้ก็แตกต่างกันนะคะ ก็ต้องดูตามเนื้อผ้า เนื้อกระเช้าไม่ใช่เนื้อผ้า ดูตามเนื้อกระเช้า ดูอยู่แล้วค่ะว่าราคาที่เป็นธรรมที่เหมาะสมไหมเกินความเป็นจริงไหม ถ้าเกินความเป็นจริงนะคะ ก็ต้องคงมีการพูดคุยกันค่ะ
ก็ถือเป็นทางออกที่ดีนะครับสำหรับผู้บริโภคที่จะต้องมีการซื้อกระเช้าของขวัญกันในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับคุณวิชิตครับ
ครับผมต้องบอกว่าในส่วนของทางด้านคุณชัดชัยครับตวงรัตนพันธ์นะครับผู้อำนวยการสมาคมผู้ค้าปลีกนะครับยังกล่าวอีกว่านะครับจะมีการกำหนดให้ผู้ซื้อสินค้าสามารถนำสินค้าในกระเช้านะครับมาเปลี่ยนได้นะครับในกรณีที่ในกระเช้าไม่ได้คุณภาพนะครับหรือสินค้าหมดอายุครับสามารถนำกระเช้ามาเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ ส่วนการกำหนดอายุของสินค้ากระเช้าในกระเช้านั้นอย่างน้อยต้องมีอายุสินค้าไม่ต่ำกว่า 3-6 เดือนครับ ซึ่งหากผู้ประกอบการนะครับไม่ดำเนินตามที่กรมการค้าภายในประกาศในเรื่องของกระเช้าปีใหม่นะครับ จะมีผลในส่วนของโทษปรับถึง 10,000 บาทต่อการตรวจพบต่อ1ครั้งครับผม
ครับผมซึ่งในขณะเดียวกันนะครับสิ่งที่กรมการค้าภายในนั้นกลัวที่สุดนะครับนั่นคือในส่วนของร้านค้าปลีกย่อยนะครับที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคมผู้ค้าปลีกไทยนะครับ อาจมีการจัดกระเช้าที่ไม่ได้คุณภาพตามมติของคณะกรรมการกลางนะครับว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือว่ากกร.นะครับซึ่งทางกรมก็จะมีการเร่งการทำประชาสัมพันธ์นะครับผ่านสื่อต่างๆเพื่อขอความร่วมมือให้มีการจัดกระเช้าการจำหน่ายของประกาศของกกร.ต่อไปครับ
ค้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะอย่างเช่นบอกว่ามีกาแฟบอนอโรมา100 กรัม1ขวดราคาเท่าไหร่หมดอายุเมื่อไหร่เรียบร้อยอันที่สองมันจะระบุว่ามีเป็นค่ากระเช้าอุปกรณ์ตกแต่งค่าบริการหยิบห่อราคาเท่าไหร่ในป้ายที่บอกเรียบร้อย นะครับแล้วอันที่สามเนี่ยฮะข้างในก็จะบอกว่าราคาเนี่ยนะสำรวจณวันที่เท่าไหร่ และปกติเวลาเปลี่ยนเนี่ยฮะปกติก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะมีป้ายอยู่แล้วก็เอาป้ายมาเปลี่ยนเราก็จะมาเช็คจากป้ายหรือว่าถ้าไม่มีป้ายเราก็เช็คหิ้วกระเช้ามาเลยนะฮะบอกว่าสินค้าในกระเช้าเนี่ยนะสินค้าไอ้กล่องเนี้ยนะขวดเนี้ยนะมันไม่ตรงตามคุณภาพขอเปลี่ยนแล้วก็จัดการเปลี่ยนแล้วก็อย่างกรณีของสังฆทานมันก็จะมีป้ายใหญ่ๆแบบนี้ติดอยู่ทั้งหมดว่าของข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะฮะตามที่ทางคณะกรรมการประกาศไว้แล้วนะฮะว่าต้องระบุว่าราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่หมดอายุเมื่อไหร่ ระบุหมดนะฮะแล้วก็แม้กระทั่งอันนี้ก็ยังระบุไว้ว่าไอ้กล่องพลาสติกใบนี้นะราคาเท่าไหร่ที่ในสำหรับใส่ในเป็นสังฆทานระบุด้วย นะฮะอันนี้ก็ระบุนะฮะแล้วก็จะบอกว่าสามารถส่งคืนเปลี่ยนคืนได้28 กุมภาพันธ์นะฮะอันนี้ก็จะบอกระบุเรียบร้อยนะครับ
ครับก็ต้องฝากช่วยประชาสัมพันธ์นะครับถึงร้านค้าปลีกนะครับที่มีการจัดกระเช้าจำหน่ายเองก็ขอให้อยู่ในมาตรฐานและก็คุณภาพที่เหมาะสมนะครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์นะครับล่าสุดทางรัฐมนตรีนะครับได้มีการสั่งให้ปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับตั้งกรรมการตรวจสอบการขายข้าว
ครับ
G2G ย้อนหลัง 3 ปีครับนำโดยคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเปิดเผยว่าการที่ฝ่ายค้านนะครับยื่นเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะครับตรวจสอบความไม่โปร่งใสนะครับในการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G นะครับเป็นเรื่องปกติที่ทำได้นะครับในขณะเดียวกันเพื่อให้มีความโปร่งใสนะครับจึงได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงพาณิชย์นั้นตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนะครับที่มาที่ไปในการขายข้าวของรัฐบาลทุกสัญญาย้อนหลังไป3ปีนะครับโดยเป็นไปในเชิงลึกแล้วก็ให้เสร็จภายใน15วันครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมโดยคุณบุญทรงกล่าวอีกว่านะครับการระบายข้าวนะและการขายข้าวแบบ
ครับ
G2G นะครับได้ยึดหลักเกณฑ์ที่เคยปฏิบัติมาในอดีตซึ่งเป็นหลักสากลนะครับพร้อมยืนยันว่าถูกต้องและโปร่งใสครับไม่มีผู้ใดได้รับผลประโยชน์ครับโดยช่วงที่มีการตรวจสอบข้อมูลครับอาจจะต้องชะลอการขายข้าวแบบ G2G ไประยะหนึ่งก่อนนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับกรณีที่หลายฝ่ายเห็นว่าโครงการรับจำนำข้าวครับทำให้เกิดความขัดแย้งครับและไม่โปร่งใสต่อระบบการค้าข้าวส่วนตนมองว่าครับเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันครับซึ่งในด้านของรัฐบาลที่นำโครงการรับจำนำข้าวมาใช้นะครับเพราะต้องการที่จะช่วยยกระดับเกษตรกรครับให้ขายข้าวได้ในราคาที่สูงขึ้น
ครับ
ส่วนความกังวลเรื่องความไม่โปร่งใสนะครับ ก็จะพยายามเข้าไปดูแลในส่วนของตรงนี้ทุกขั้นตอนครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในภายหลังครับผม
ท่านปลัดจะเป็นคนดำเนินการลบ <coughs> ผมมีคำสั่งตั้งให้ท่านปลัดไปดำเนินการแล้วนะฮะคิดว่า วันนี้หรือไม่ก็อย่างช้าพรุ่งนี้น่าจะส่งขึ้นมาให้ลงนามได้ ก็เดี๋ยวให้ทางท่านปลัดเข้าไปดูนะครับ ก็ต้องรีบดำเนินการให้เสร็จภายในวันสองวันนี้เพราะว่าให้เวลาไม่มากไปกว่า15วันในการตรวจสอบนะครับ
ครับเรียกว่าส่วนของโครงการรับจำนำข้าวก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างมากเลยทีเดียวครับคุณชาวเล็ก
ใช่ครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญมากในช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับมาดูกันต่อนะครับยังอยู่ที่เรื่องของกระทรวงพาณิชย์นะครับจับมือกับเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกานะครับร่วมรณรงค์ทรัพย์สินทางปัญญาบนรถไฟฟ้า
ครับ
BTS ครับนำโดยคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์สร้างจิตสำนึกนะครับในการเคารพทรัพย์สินทางปัญญานะครับในขบวนรถไฟฟ้า BTS นะครับซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับก็ได้มีการร่วมกับเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับ
ครับ
ดำเนินโครงการภายใต้แนวคิด Keep it real นะครับรักจริงซื้อของจริงปลูกฝังความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนนะครับเยาวชนในการเคารพการตัดสินใจนะครับในการที่จะมีการเคารพทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นนะครับไม่สนับสนุนสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาด้วยครับคุณพิชิตครับ
ครับผมโดยโครงการดังกล่าวนี้ยังมีศิลปินดารานักร้องนักแสดงชื่อดังครับมาร่วมรณรงค์นะครับในรูปแบบต่างๆเช่นนะครับคุณแอดคาราบาวครับคุณเป้อารักษ์และคุณมาริโอเมาเลอร์นะครับในการประชาสัมพันธ์โครงการบนสื่อโฆษณารถไฟฟ้า
ครับ
BTS นะครับโดยโครงการนี้มีระยะเวลาในส่วนตรงนี้3เดือนด้วยกันนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคม
ครับ
2555 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2556 ครับ
ครับโดยทางด้านของคุณณัฐวุฒินะครับก็ยังได้กล่าวอีกว่าขณะนี้นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้ความสำคัญกับนโยบายการปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับและครั้งนี้ถือเป็นการสานต่อความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับในฐานะเป็นหุ้นส่วนในการที่มีเชิงสร้างสรรค์นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นนะครับมีส่วนช่วยในการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทยด้วยนะครับโดยเฉพาะการบูรณาการความร่วมมือทางด้านทรัพย์สินทางปัญญานะครับการสร้างโอกาสด้านการค้าและการลงทุนนะครับซึ่งจะช่วยให้การผลักดันการเติบโตของเศรษฐกิจไทยให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปครับ
ก็เป็นโครงการความร่วมมือนะครับระหว่างกรมทรัพย์สินทางปัญญากับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เพื่อที่จะรณรงค์ให้ผู้บริโภคเนี่ยให้ความสำคัญกับการใช้สินค้าที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็งดเว้นการใช้สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากเพื่อผลประโยชน์ของตัวผู้บริโภคเองที่จะได้ใช้สินค้าคุณภาพอย่างแท้จริง เป็นผลประโยชน์กับผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าออกมาแล้วเนี่ยก็มีตลาดรองรับที่ชัดเจน ก็ยังถือเป็นการยกระดับความเชื่อมั่นของประเทศไทยในเรื่องของการดูแลสินค้าหรือดูแลลิขสิทธิ์ ดูแลทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งจะสามารถทำให้เราเนี่ย มีความ มีขีดความสามารถนะครับในการที่จะไปอธิบายความกับประเทศต่างๆเพื่อที่จะได้ยกระดับความเชื่อมั่นของประเทศไทยในเรื่องนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราคาดหวังว่า สหรัฐอเมริกาจะได้ ทบทวน การกำหนดให้เราเป็นประเทศที่อยู่ใน PWL เพื่อที่จะปรับลดระดับลงมาทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยู่ที่หลายๆมาตรการร่วมกันนี่ก็จะเป็นมาตรการหนึ่งที่เป็นตัวหนุนเสริมนะครับพร้อมๆกันนั้นเนี่ยเราก็จะได้ใช้เวทีนี้ในการสื่อสารไปยังทุกๆประเทศว่า ผู้ประกอบการจากทุกประเทศสามารถที่จะมาลงทุนสามารถที่จะมาทำธุรกิจร่วมกับคนไทยได้โดยที่รัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับการปกป้องคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาของทุกๆประเทศครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ดีนะครับในการประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่ารถไฟฟ้า BTS นั้นถือว่ามีผู้ใช้บริการจำนวนมหาศาลต่อวันเลยทีเดียวครับ
ครับ ครับผม
ยังอยู่ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะครับล่าสุดอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับเผยตัวเลขของผู้กระทำความผิดใน 9 เดือนแรกครับนำโดยคุณปัชชิมาธนสันตินะครับอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับเปิดเผยถึงการปราบปรามและละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้นะครับพบว่ามีการจับกุมผู้กระทำความผิดนะครับจำนวน 8,416 คดีนะครับของกลางกว่า 6,200,000 ชิ้นนะครับเพิ่มสถิติเป็นสถิตินะครับในการปราบปรามที่สูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่เพิ่มขึ้นเกือบ 20% นะครับแล้วก็ของกลางนั้นเพิ่มขึ้นถึง 100% เต็มครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับได้มีการประสานงานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการที่จะปราบปรามอย่างใกล้ชิดครับพร้อมกับเชื่อว่าผลจากการปราบปรามอย่างจริงจังครับรวมถึงในส่วนของการผลักดันกฎหมายลิขสิทธิ์ให้เป็นรูปธรรมครับจะทำให้ในส่วนของทางการสหรัฐมีการพิจารณาทบทวนสถานะของประเทศไทยครับจากประเทศที่ต้องมีการจับตามองเป็นพิเศษในเรื่องของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาครับหรือ PWL ครับเป็น WL ในอนาคตครับให้หันมามองประเทศไทยมากขึ้นครับซึ่งทางสหรัฐจะมีการทบทวนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับและจะมีการประกาศสถานะใหม่ในช่วงเมษายนปี 2556 นี้ครับผม
สำหรับผลงานการปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในรอบปีนี้นะคะต้องเรียนว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง คือเราสามารถที่จะดำเนินคดีคือถ้าหากว่านับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงสิ้นเดือนกันยายน ขณะนี้ได้จับกุมคดีแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะคืออยู่ที่ประมาณ 8,000 คดีนะคะถ้าหากว่าถึงสิ้นเดือนสิงหาคมจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 คดี แล้วก็ได้ของกลางเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง6,200,000 ชิ้น จะเห็นได้ว่าสถิติของการปราบปรามการละเมิดเพิ่มขึ้นนะคะจากปีที่แล้วนี่เกือบ 20% ด้วยกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือของกลางเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนมากกว่า 100% นั้นต้องเรียนว่าการปราบปรามการละเมิดตรงนี้เองเนี่ยเกิดขึ้นจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เราเรียก IP agent ร่วมกันก็คือว่าจะเป็นกรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะแล้วก็ในส่วนของกรมศุลกากรและกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นผู้ประสานงานต้องเรียนว่าเรื่องของการปราบปรามการละเมิดนี่เองตอนนี้ทุกหน่วยเข้มแข็งนะคะแล้วก็ดิฉันเชื่อว่าณวันนี้เองเนี่ยหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปลี่ยนชุดคณะที่จะทำการปราบปรามฉันก็คิดว่าน่าที่จะทำให้การปราบปรามผลการปราบปรามมากขึ้นนะคะเพื่อเร่งผลงานออกมาในช่วงที่เราเหลืออีกเพียงแค่ 2-3 เดือนนี้นะคะก่อนที่จะมีการประเมินผลงานภายใต้การของสหรัฐในเรื่องของ PWL
ต้องบอกว่าในส่วนของทรัพย์สินทางปัญญายังเป็นอีกหนึ่งที่ต้องติดตามในส่วนตรงนี้
ใช่ ใช่เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเราที่สร้างสรรค์อะไรขึ้นมาแล้วถ้าเกิดไม่ได้รับการคุ้มครองเนี่ยก็ถือว่าเปล่าประโยชน์เขาก็ไม่มีแรงที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการข่าวเด่นแล้วนะครับพบกับเราสองคนและทีมงานได้ใหม่วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ